กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่1เมษายน68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับดุ่ยภรัญนะครับดุ่ยภรัญนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมดุ่ยภรัญนะครับ3ตัวให้มานะครับ374 874 784 374 874 784 2ตัวนะครับท่านผู้ชม81 84 74 85 81 84 74 85นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับดุ่ยภรัญนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับมันๆเฮงๆนะครับ งวดวันที่1เมษายน68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับทะเลใจนะครับทะเลใจนะครับงวดนี้ให้มานะครับวิ่งลูดนะครับให้หลัก8หลัก0นะครับวิ่งลูดให้หลัก8หลัก0นะครับ3ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม580 590 980 580 590 980นะครับ2ตัวนะครับ30 50 80 90 91 81 30 50 80 90 91 81นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ทะเลใจนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับตามต่อนะครับงวดวันที่1เมษายน68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดโตนะครับแอดโตนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้ให้มานะครับแอดโตนะครับ05 75 85 65 67 69 3ตัวนะครับท่านผู้ชม305 685 965นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดโตแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่1เมษายน68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดเศรษฐานะครับแอดเศรษฐานะครับ ให้มานะครับเน้นหลัก4นะครับเน้นหลัก4นะครับ43 46 40 49 60 90อีกรอบนะครับ43 46 40 49 60 90วินนะครับให้หลัก4หลัก3หลัก6หลัก9หลัก0นะครับแอดเศรษฐานะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่1เมษายน68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเจ๊เขียวเจ๊เขียวออมสินรัฐบาลนะครับ เจ๊เขียวเจ๊เขียวนะครับให้มานะครับ3ตัวนะครับเจ๊เขียวนะครับเจ๊เขียวโชคดีนะครับ3ตัวให้มานะครับ158 158 158นะครับ2ตัวนะครับ15 18 58 15 18 58นะครับกลับตัวด้วยนะครับไม่กลับระวังตับแตกนะครับเจ๊เขียวเจ๊เขียวโชคดีนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1เมษายน68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแนวทางล่างนะครับ2ตัวนะครับไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม20 30 40 50 60 21 28 38 48 58 68 31 27 37 57 67 59 51นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางล่างนะครับชอบตัวไหนจัดเลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมันๆเฮงๆทุกท่านทุกคนนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดวันที่1เมษายน68รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ